เจ็ดเรื่องจริงก่อนตัดสินใจทำปากกระจับ สวัสดีครับ หมออาร์มบีพราวนะครับ นายแพทย์กิตภวิทย์ พสุจรัสพงศ์ครับ อ่ะงั้นเรามาเริ่มข้อแรกกันเลยนะครับทำผ่าตัดปากกระจับหรือฉีดฟิลเลอร์แบบไหนดีกว่ากันอ่ะก็ต้องพูดแบบนี้ก่อนนะครับว่าปากของคนไข้แต่ละคนมีความแตกต่างกันครับและเหมาะสมกับเทคนิคที่ไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำให้ปากมีความอวบอิ่มขึ้น มีความละมุนขึ้น มีความหวานขึ้นเนี่ย แต่คุณเป็นคนที่ปากค่อนข้างบางอยู่แล้ว ฟิลเลอร์ก็น่าจะตอบโจทย์ได้มากกว่า เพราะฟิลเลอร์เนี่ยเป็นสารที่ช่วยเติมเต็มให้ปากดูมีมิติขึ้น ดูมีความละมุนขึ้นนะฮะ ข้อดีของฟิลเลอร์ก็คือเรื่องของที่ว่ามันสามารถที่จะทำให้ปากคุณดูอิ่มขึ้นได้ ดูหวานขึ้นได้ แต่ก็มีข้อเสียครับสำหรับฟิลเลอร์ก็คือว่าหลายๆคนก็จะรู้สึกว่าเออฟิลเลอร์เนี่ยฉีดไปแล้วเนี่ยพอครบไปแล้วประมาณปีครึ่งถึงสองปีเนี่ยก็ต้องมาฉีดซ้ำ นะฮะ คนก็เลยนิยมทำศัลยกรรมปากกระจับมากขึ้น เพราะข้อดีของการทำศัลยกรรมปากกระจับก็คือว่าถ้าทำออกมาแล้วเนี่ย มันจะได้ทรงที่ถาวรและไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนหลังจากที่พ้นเวลาช่วงเวลาประมาณหกเดือนไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็จะไม่เหมาะกับคนไข้ที่มีปากที่ค่อนข้างบาง นะฮะ เพราะในการทำศัลยกรรมปากในคนไข้ที่ปากบางอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสทำให้ปากบางมากขึ้นได้ เวลายิ้มจะเห็นเหงือกชัดเจนขึ้นได้ หรือแม้กระทั่งเวลาปิดปากก็อาจจะทำให้ปิดปากไม่สนิท เพราะฉะนั้นการที่จะเลือกแต่ละเทคนิค อาจจะไม่ได้เป็นปัจจัยหลักๆครับ อาจจะไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของความสวยงามอย่างเดียว แต่สิ่งสำคัญเลยนะครับ ที่จะคู่กับเรื่องของความสวยงามก็คือเรื่องของคำว่าความปลอดภัยไปด้วยนะครับ ความสวยต้องคู่กับความปลอดภัยนะครับ มาถึงข้อที่สองนะครับ หลายคนถามหมอกันนะครับ เยอะมากเลยนะครับว่าทำปากกระจับเนี่ยมันเจ็บไหมนะครับ เอาโดยประสบการณ์หมอโดยโดยตรงนะครับ หลังจากที่ผมทำการผ่าตัดให้คนไข้เนี่ย สมัยก่อนเนี่ยเจ็บครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยหมอไม่ได้มีการบล็อกเส้นประสาทครับ คือมาถึงหมอก็ฉีดเข้าไปที่เนื้อปากโดยตรงนะครับ แล้วคนไข้ก็เจ็บครับ เจ็บครับ ถ้าถ้าเป็นเทคนิคนั้นนะเจ็บแน่ๆนะฮะ แต่ตอนหลังเนี่ยด้วยความที่ว่าเราเองอ่ะก็มองถึง ความรู้สึกของคนไข้เป็นหลักไง ผมก็เลยพัฒนาเทคนิคที่เรียกว่าบล็อกเส้นประสาท คือมีการบล็อกเส้นประสาทที่มันไปเลี้ยงเนื้อปากของเราอะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อทำการบล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยความเจ็บปวดนะครับจากเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะลดลงเหลือประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง หรือแม้กระทั่งบางเคสไม่เจ็บเลยนะครับ และมากไปกว่านั้นครับ คุณมีโอกาสที่จะหาข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมได้นะครับ จากการที่เข้าไปดูรีวิว รีวิวไม่ใช่รีวิวรูปภาพนะครับ แต่เป็นรีวิวที่คนไข้อะให้คะแนนคลินิกรวมถึงแชร์ประสบการณ์ที่เขาได้รับการบริการที่นี่นะครับ ว่าเขาทำปากแล้วเขาเจ็บไหมนะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเสียงของคนไข้เนี่ยดังที่สุดต่อให้มีเสียงหมอกี่เสียงก็ไม่เท่ากับเสียงคนไข้แค่เสียงเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นหลังทำปากกระจับเนี่ยแทบจะไม่เจ็บเลยครับ และมากกว่านั้นครับ ผมก็จะพยายามฉีดให้เบาที่สุด ให้มั่นใจว่าคุณจะเจ็บตรงนี้น้อยที่สุดด้วยเช่นเดียวกัน ข้อที่สามครับทำปากกระจับกี่วันหายบวม คือในการทำศัลยกรรมเนี่ยมันก็จะมีความบวมเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับ บางคนเคยอาจจะเคยเห็นเมื่อก่อนแล้วอาจจะมีความกลัวว่าบางทีปากมันบวมแล้วมันตุ๋ยมากๆดูน่ากลัวแล้วกว่าจะหายก็เป็นเดือนอะไรประมาณนี้อันนั้นเป็นเทคนิคสมัยก่อนครับที่ได้ที่ยังไม่ได้มีการบล็อกเส้นประสาทหรือมีการใช้ยาชาในการห้ามเลือดนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมีการพัฒนาเทคนิคจนทำให้การบวมการช้ำเนี่ยน้อยมากๆครับโดยปกติเคสทั่วไปของหมอเนี่ยก็จะบวมช้ำประมาณสักไม่เกิน สองถึงสาม วันนะครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณจะต้องลางานเนี่ยเต็มที่คุณลาประมาณสัก สองถึงสาม วันก็พอหรือถ้าไม่ได้จริงๆสองวันก็ยังถือว่าโอเคนะครับและถ้าคุณสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ดีหลังผ่าตัดนะครับเช่นประคบเย็นต่อเนื่องนะครับในช่วงเจ็ดสิบสองชั่วโมงแรกเนี่ยหลังจากนั้นประคบอุ่นต่อเนี่ยโอกาสที่บวมช้ำลงเนี่ยน้อยมากๆเลยครับ ข้อสี่นะครับหลังทำปากกระจับไปแล้วเนี่ยจะสามารถพูดได้ตามปกติไหมครับ อันนี้ก็มีคนถามหมอมาเยอะนะครับเพราะว่าเขาก็กลัวว่าเขาจะพูดได้ไหมกลับไปบ้านจะคุยกับแฟนได้หรือเปล่าหรือบางคนไม่กล้ายิ้มครับกลัวว่ายิ้มแล้วเนี่ยไหมจะหลุดนะครับทั้งหมดทั้งปวงที่ผมพูดมาเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับไหมไม่ได้หลุดง่ายๆนะครับเพราะหมอเย็บไว้ละเอียดมากๆเลยนะครับแล้วก็มั่นใจว่ามันจะอยู่กับคุณจนถึงวันที่คุณมาตัดไหมเลยสำหรับหมอเนี่ยไม่ได้ห้ามในการพูดนะครับเพียงแต่ว่าถ้าต้องพูดเยอะมากๆจริงๆเนี่ยผมแนะนำให้พูดเริ่มพูดเยอะๆประมาณวันที่สี่วันที่ห้าดีกว่าเพราะเหตุผลก็คือว่ายิ่งคุณพูดเยอะเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะบวมช้ำได้นานกว่าผมกลัวคุณหายช้าแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อให้ผลการรักษามันออกมาดีและมันหายเร็วขึ้นนะครับช่วง สองสาม วันแรกเนี่ยพูดได้แต่ไม่ต้องเยอะครับหลังจากนั้นวันที่สี่วันที่ห้าพูดได้ตามปกติเลยข้อห้านะครับต้องตัดไหมหรือเปล่านะครับหลายๆคนถามคำถามนี้มาเช่นเดียวกันเพราะว่าน้องก็มีความเห็นว่าเออหลังจากทำศัลยกรรมปากไปแล้วเนี่ยก็หมอก็เย็บไหมละลายนี่นาไหมละลายมันก็น่าจะละลายนะครับใช่ครับไหมละลายเนี่ยมันละลายได้ครับแต่ปกติกว่ามันจะละลายเนี่ยบางคนเดือนนึงบางคนสองเดือนบางคนสามเดือน นะครับมันนานเกินไปครับมันนานเกินไปและมากไปกว่านั้นคือถ้าเราทิ้งไหมไว้กับตัวเองนานๆเข้าเนี่ยมันจะเกิดปมไหมหรืออาจจะเกิดไตหรือพังผืดได้มากกว่าปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับหมอหมอแนะนำว่าหลังจากที่เราทำเราเราเราผ่าตัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราเย็บแผลไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยแนะนำให้ประมาณสักสิบวันครับกำลังดีเป็นช่วงที่แผลติดดีแผลแห้งดีแล้วเนี่ยมาตัดไหมครับทำปากกระจับไปแล้วสามารถแก้ไขได้ไหมคะ อันนี้หมอบอกตามตรงนะครับ โดยส่วนตัวที่มีประสบการณ์ดูแลคนไข้มาตลอดสี่ปีเต็มผมแทบจะเรียกได้ว่าผ่าตัด แก้ไขปากกระจับ ให้กับคนไข้เนี่ยทุกวันเลยนะครับจากคลินิกรอบๆประเทศไทยต้องใช้ว่าประเทศไทยนะไม่ใช่แค่กรุงเทพมหานครนะครับและหมอก็เข้าใจคนไข้มากๆนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยเออรู้สึก ทุกข์ใจนะทุกข์ใจแล้วก็รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองในในในผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้น ก่อนที่จะมาเจอหมอนะ แล้วหมอก็บอกเลยนะครับว่าทุกๆเคสที่หมอดูแลเนี่ย หมอจะมีการคุยมีการประเมิน อย่างชัดเจนนะครับว่าเราทำตรงไหนได้บ้างอันไหนที่ควรทำอันไหนที่ไม่ควรทำนะครับไม่ต้องกังวลครับไม่ต้องห่วงเลยครับหมอจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณอยู่แล้ว หลายๆคนที่มาทำกับหมอไปเนี่ย บางคนมีความตั้งใจว่าเอออยากจะตัดแต่งให้มันให้มันเท่ากันให้มันเป็นทรงเดียวกัน สุดท้ายได้รับการแก้ไขเป็นการนวดปากเฉยๆแล้วกลับบ้านไปตอนแรกเขาก็ตกใจนะครับตอนแรกเขาก็แบบเอ๊ะแค่นวดปากเองเหรอแต่พอผ่านไปสัก สองสาม เดือนเนี่ยเขากลับมาบอกหมอว่าดีแล้วที่หมอไม่ได้ผ่าตัดให้หนูเพราะว่าการนวดเฉยๆมันก็ช่วยให้ปากหนูเป็นทรงขึ้นได้สรุปคนนั้นก็ไม่ได้แก้ไข หรือบางคนที่ตั้งใจจะตัดจริงๆเนาะคือเหมือนกับรู้สึกมีพังผืดมีไตเยอะเนี่ยเออพอถึงเวลาจริงๆเนี่ยปรากฏว่าเนื้อปากบางมากๆแล้วสุดท้ายผมก็ให้ไปนวดปากต่อแล้วก็กลับมาเติมฟิลเลอร์ จบเลยครับคนไข้มีความสุขมากกลายเป็นว่าเขาอะชอบปากที่อิ่มมากกว่าปากที่บางด้วยซ้ำและแน่นอนครับเทรนด์ณปัจจุบันเนี่ยเราชอบปากที่อิ่มมากกว่าปากที่บางอยู่แล้วนะครับแล้วเวลาหมอมองคนไข้เนี่ยหมอมองไม่ได้หมอไม่ได้มองแค่ว่าคุณเป็นคนไข้ของหมอนะหมอมองคุณเป็นเพื่อนเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเลือกทางเลือกที่มันแบบดีที่สุดให้กับคุณน่ะเหมือนถ้าผมเลือกให้น้องให้พี่เนี่ยผมก็จะเลือกอันนี้ให้เช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยสบายใจได้และข้อสุดท้ายนะครับแล้วถ้าจะทำปากกระจับเนี่ยทำที่ไหนดีตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะเรามีปากอยู่ปากเดียวตัดแล้วก็คือตัดเลยนะเราไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับมาได้นะครับเพราะฉะนั้นการเลือกสถานพยาบาลเนี่ยสำคัญมากๆครับ สถานพยาบาลที่คุณเลือกก็จะต้องเป็นสถานพยาบาลที่ได้รับมาตรฐานครับมีการผ่านการตรวจสอบจากกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยแล้วรวมถึงใช้อุปกรณ์ที่สะอาดฆ่าเชื้อและก็ปลอดภัยสำหรับคุณนะครับคุณหมอหรือแพทย์ที่ดูแลคุณก็จะต้องเป็นแพทย์ที่มีประสบการณ์ครับมีฝีมือรวมถึงมีความเข้าใจแล้วก็ใส่ใจคุณ รับผิดชอบ ต่อความรู้สึกรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้น และนั่นก็เป็นความตั้งใจของหมอตั้งแต่เริ่มแรกที่จะเปิดคลินิกนี้ขึ้นมาครับผมตั้งใจที่จะทำให้คุณได้มีประสบการณ์ว่าคลินิกของผมเนี่ย มันไม่ใช่แค่เพียงคลินิก แต่มันเป็นเหมือนกับบ้านหลังที่สองของคุณ มันเป็นบ้านที่คุณไว้ใจอะครับ มันเป็นบ้านที่คุณมีปัญหาหรือคุณไม่สบายใจและคุณนึกถึงเราและเราพร้อมที่จะดูแลคุณเสมอ เพราะคุณ ไม่ใช่แค่เพียงคนไข้ แต่คุณคือครอบครัวเดียวกันกับเราให้โอกาสหมอและทีมงานของหมอได้ดูแลคุณนะครับ ถ้ามีโอกาสเราคงได้พบกันและได้เจอกันสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วชอบและประทับใจเนี่ยคุณสามารถที่จะกดไลค์และกด Subscribe ได้นะครับและติดตาม Channel ของหมอ Channel ของ Beproud Clinic ได้เราจะมีคลิปดีๆแบบนี้เป็นประโยชน์กับคุณแบบนี้ออกมาเรื่อยๆแหละนะครับสำหรับวันนี้หวังว่าข้อมูลที่ให้เนี่ยจะเป็นประโยชน์หลายๆสำหรับหลายๆท่านที่มี plan หรือมีความตั้งใจจะทำศัลยกรรมปากกระจับนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ